Oh, the Bombay doors.
บ้านหลังเนี้ย ได้กลิ่นเด็กอ่อนๆหอมหวนซะเหลือเกิน
เสียงอะไรอ่ะ คุณยาย เอ้า คุณยายนี่จำหนูได้ไหมคะ นี่ค่ะ ไม้เท้าคุณยาย
ขอบใจมากหลาน
คุณยายเป็นอะไรมากไหมคะ
ขอบใจนะหนู
อากาศมันร้อนขนาดนี้ยายอ่ะต้องไม่สบายแน่ๆหน้ามืดหรือเปล่างั้นอ่ะเข้าไปพักในบ้านหนูก่อนหรือว่าจะให้หนูอ่ะไปส่งที่บ้านไหมคะโอเคไปค่ะ อะไรเหรอคะคุณยาย ยายเข้าไปในบ้านหนูนะยายกลัวเหรอคะหนูอ่ะเป็นคนดีนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกหนู ยายไปบ้านอื่นต่อดีกว่าแต่บ้านหนูมีเด็กเยอะอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะบ้านหนูอ่ะพอดีหนูมีลูกน้อยสองคนนะจ๊ะ เออยายถ้ายายไม่เข้าไปพักอ่ะยายอ่ะค่อยๆเดินนะคะ
ขอบใจนะหนู
น่าสงสารน่ะดูสิแก่ก็แก่ ลูกหลานก็ไม่มีปล่อยให้มาเดินแบบนี้อ่ะ กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ เออเอ้าแจ็คนึกว่าแจ็ค
นี่ เรียกชื่อฉันแจ็คสเต็กปากเต็มคำฉันแจ็คกี้
แจ็ค แจ็คกี้ชานไงเออนี่แจ็คกี้เมื่อกี้อ่ะเห็นคุณยายคนหนึ่งอ่ะ
อืม อืม
แก่ๆหน่อยอ่ะแล้วล้มหน้าบ้านอ่ะเหมือนเขาไม่สบายอ่ะแล้วลูกหลานอ่ะปล่อยไว้ทำไมก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
เธอเคยเห็นหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอ่ะฉันก็ไม่เคยเห็นหน้าแต่ดูท่าทางแกน่าสงสารนะอีกฉันก็ชวนแกเข้าบ้านเถอะสงสารแก
แต่ว่า ก็นั่นน่ะสิถ้าเธอเจอหรือว่าอะไรเนี่ยเธออ่ะช่วยเขาหน่อยนะเดี๋ยวฉันอ่ะขึ้นไปนอนก่อน
ได้ได้
ฉันรู้สึกว่าปวดมวนท้องยังไงก็ไม่รู้ว่าอยากกินชาเย็นหน่อยอ่ะเออ
โอ้ โอ้ โอ้ยได้ได้โอ้ยอยู่ไม่อยากกินชาเย็น รดน้ำต้นไม้ข้างนอกดีกว่า ต้นไม้ก็ไม่ค่อยได้รดน้ำเลยตรงนี้อุ้ยสวยจังเลยอ่ะลูกออกดอกสวยจังว้าย เฮ้ย
เนี่ยหนู
สวัสดีค่ะคุณลุงเออ
ทำไมเองออกมานอกบ้านเนี่ย
เอ้าทำไมเหรอคะหนูออกมารดน้ำต้นไม้ตามปกติอะค่ะ
หนูไม่รู้เหรอว่าหมู่บ้านเราอะตอนนี้มันมีกระสือ
จริงเหรอคะลุง
จริงสิ
แบบเนี้ยแล้วพวกเราจะเป็นอะไรไหมคะบ้านพวกหนูอะยิ่งเด็กเยอะๆกันด้วยอะค่ะ
นั่นแหละเขาชอบ หนูอะต้องดูแลหลานด้วยนะลุงเตือนแค่นี้ละ
ได้ค่ะ
กลางคืนก็อย่าออกจากบ้าน
ค่ะ ค่ะ หมู่บ้านเรามีกระสือด้วยเหรอเนี่ยไปบอกชิคกี้พายก่อนเธอ
อะไรอ่ะแสงฟ้าฟ้าเขียวเขียวแดงแดง
ขอกินลูกหนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
กระสือ
นี่เธอโอ๊ยเป็นอะไรอะได้ยินเสียงกรี๊ด
เออแจ็คกี้เธอเห็นกระสือหรือเปล่า
กระสืออะไรไม่เห็นนี่เธอกรี๊ดอะไรเนี่ยฉันรดน้ำอยู่ข้างนอกฉันวิ่งมาหาเธอเนี่ยเป็นอะไร
เมื่อกี้ฉันเห็นกระสือหรือว่าฉันฝันไปอ่ะ
ฉันว่าเธอฝันกลางวันไปแหละเฮ้ย
แล้วเธอวิ่งมาตาตื่นเนี่ยมีอะไรอ่ะ
นี่นี่ ชิคกี้พายมีลุงคนนึงอ่ะท่าทางแปลกๆอ่ะผ้าโพกหัวแต่งตัวเหมือนร่างทรงอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยเขาบอกว่าให้ระวังไว้หน่อยหมู่บ้านเราอ่ะกระสือระบาด
กระสือระบาด
ใช่แล้วบ้านเราอ่ะยิ่งมีเด็กเยอะด้วย
เธอเขาฝันเหมือนฉันหรือเปล่า เฮ้ยอย่าไปเชื่อใครเลยฝันแบบนี้ได้ไงอ่ะสงสัยฉันน่ะนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มอ่ะเธอ
เธอ นี่แต่ฉันว่านะ นี่ฉันว่านะเชื่อไว้ก็ดีเถอะเรื่องแบบเนี้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
ฉันไม่ได้ลบหลู่หรอกแล้วก็ไม่เชื่อด้วย
เอ้า
เดี๋ยวฉันไปดูลูกฉันแป๊บนึงนะ
โอเคโอเค จะบังเอิญเกินไปหรือเปล่า
บ้านหลังเนี้ยกลิ่นหอมเย้ายวน ฉันจะทนไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้ ทนไม่ไหวแล้ว กลิ่นเด็ก กลิ่นเด็ก โอ้ โอ้ โอ้
วันนี้เป็นไรเนี่ยแดดไม่ค่อยมีเลยอะ แต่เอาผ้ามาผึ่งลมไว้หน่อยก็ดีเดี๋ยวมันเหม็นอับซักผ้าซักผ่อนก็ต้องมาตากเติกอะไรอย่างนี้อีกเอ้า อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บรรยากาศมันแปลกๆนะวันนี้ เฮ้ยหรือว่าเป็นอย่างที่ลุงคนนั้นบอกอะกระสือ เฮ้ย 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 หลับเพลินมืดแล้วเนี่ย ทำไงดี เฮ้ย อะไรอ่ะ ดีแล้วนี่นะ เออเออ โอ้เหม็นข้าวเลยแบบนี้เนี่ย เฮ้ยมาจำเดือนในชิคกี้พายแน่ๆเลยอ่ะสกปรกขนาดนี้อ่ะโอ้โห เฮ้ย ชิคกี้พาย นี่ เธอออกมาคุยกันเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่รู้แหละวันนี้ต้องคุยกันให้รู้เรื่องเธอ
อะไรหนักหนาเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย
ออกมานี่เลยออกมานี่เลย
นี่อะไรอะ อะไรอะแจ็คกี้ อะไร เป็นบ้าอะไรหรือเปล่าเนี่ยเป็นบ้าอะไรหรือเปล่าเนี่ย
นี่
อะไรเป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะ ไอ้บ้าจะบ้าเหรอ
นี่เธอเป็นประจำเดือนใช่ไหม
ประจำเดือนประจำปีอะไรล่ะฉันอะทำหมันไม่มีแล้ว
ทำมันเนี่ยเห็นไหมเธออย่ามาโกหกฉันไม่ได้ทำมันเธอเป็นประจำเดือนใช่ไหม
ไม่ได้เป็นประจำเดือนเป็นบ้าแล้วล่ะงั้นอะ
นี่แล้วทำไม
นั่ง
นั่งลงไปแล้ว
อ่ะอ่ะสามี
นี่เดี๋ยวก่อนนะ
ฉันไม่ได้เป็น
ถ้าเธอไม่ได้เป็นประจำก็ฉันตากผ้าไว้อะแล้วผ้าก็เปื้อนเลือดอะไรก็ไม่รู้อะฉันคิดว่าคงเป็นประจำเดือนของเธอนั่นแหละเพราะว่าเธอลืมใส่ผ้าอนามัยใช่ไหมล่ะแล้วเธอก็เอาผ้าของฉันเนี่ยไปเช็ด
นี่อะไรอะ เธออย่าเอาวิธีสกปรกที่เธอไปใช้กับคนอื่นมาว่าฉันนะอย่าคุณนายหรือเปล่า
เอ้าฉันจะไปรู้ได้ไงอ่ะก็บ้านเนี่ยมีฉันอยู่กับเธอสองคนแค่นี้เองอ่ะไม่เป็นของใครอ่ะ
ช่วงนี้ก็ไม่มีใครมานะฉันว่านะไอ้ตะลุงนั่นน่ะมันมาแอบชอบเธอมันก็ว่าเธอเป็นกระสงกระสืออะไรเนี่ยนะอุ้ยไปนะ ไปนอนก่อน
บ้าเว้ย ตัวไหนก็ไม่รู้ เกิดปนเปื้อนได้ยังไงอ่ะ ใส่กระสือ อย่ามาทำไมมันเข้าบ้านเราได้อะ
Oh, the Bombi doors go.
แล้วมันคือตัวอะไรอะเป็นพวกผีหรือเปล่าอ่ะพ่องั้นอะไปดูกับแม่หน่อยมาไปมานี่
Bombi.
อ๋อ แต่นะ แม่ว่านะลูกอะจะต้องไปอยู่อีกห้องนึงก่อนไปซ่อนในไหนก่อน
ทำไมฉันต้องมาเจอกระสือคนเดียวด้วยเนี่ย จะมาไหมเนี่ย
แจ็คกี้ ตั้งแต่เมื่อคืนอะฉันไม่ได้อาบน้ำเลยอะเนาะตื่นหรือยัง กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย จะบ่ายโมงแล้วเหรอ แต่ทำไมเราปวดท้องจังเลยอะ เข้าน้ำดีกว่า อาจจะถ่ายออกก็ได้ ไม่ออก หนึ่งสองสาม ไม่ได้เรื่องเลยอะหรือว่าเราแค่ปวดท้องอะแต่ปวดปวดปวดท้องอะ
อ๋อ หนู หนูเป็นอะไรอ่ะ
คุณยายคุณยายเข้ามาได้ยังไงคะหนูปวดท้องอะเหมือนจะอืดแต่ก็อืดไม่ได้มันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะจ้า
หนูนั่งก่อน ยายทาให้
ยายมันปวดปวดแกนแกนอะ
ตรงนี้เหรอ ยังไงก็
ยาย หนูหายเลยอะจ้าขอบคุณนะยายยายมีคาถงคาถาอะไรหรือเปล่าอะ
เออ ไม่เป็นไรหรอกลูก ยายอ่ะเป็นหมอนวดเก่า หนูอ่ะหายก็ดีแล้ว
ขอบคุณนะยายโอ้ยไม่ได้คุณยายหนูแย่แน่ๆเลยอะ
แต่นี่ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอ
ไม่รู้อะจ้ะยายเพื่อนหนูอะไม่น่าจะอยู่แต่ลูกชายหนูอะอยู่ห้องนี้อะจ้ะแล้วถ้ายายอะเหงาเหงาอะเข้าไปหาลูกหนูก็ได้ลูกหนูอะชื่อไทดัสงานอะเผื่อหนูอะจะปวดท้องอีกยายไม่ต้องกลับนะจ๊ะยายนอนนี่นะแต่เดี๋ยวหนูอะจะไปดูชาเลตมาหน่อยลูกสาวหนูอะจ้ะเพิ่งได้เจ็ดเดือน
อืม อ๋อได้ได้จ้ะจ้ะ
งั้นหนูขอตัวนะจ๊ะ
จ้ะจ้ะ เสร็จเราแล้ว
ยายทำอะไรอ่ะ นี่แล้วยายเข้ามาได้ไงคะเนี่ย
เออเออยายไม่มีอะไรยายขอตัวก่อนนะหนูยายไปละ
เฮ้ยยาย เฮ้ย ใครอ่ะ ทำไมหน้าคุ้นๆ ยาย ยายที่เป็น